ก็มาเข้าสู่ paper นะครับกรณีก็ มีแบงก์งบออกมา 2 ตัวนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น BBL นะครับ ก็อย่างที่เกริ่นกันไว้เนี่ย BBL ออกมาเนี่ย <coughs> ต่ำกว่าที่คาดไว้ <coughs> พอสมควรเลย ออกมาที่ 8.9 พันล้านนะครับ อันนี้ก็ลดลง 22% Q on Q ตอนแรกก็กะไว้ว่าน่าจะไม่ค่อยดี Q on Q แหละ แต่ว่าก็ไม่คิดว่าจะลดขนาดนี้นะครับ อันนี้ต่ำกว่าที่เราและก็ตลาดคาดค่อนข้างเยอะเลย ต่ำกว่าเราคาดประมาณ 23% ต่ำกว่าตลาดคาดเกือบเกือบ 20%เลยนะครับ หลักๆเลยเนี่ยก็คือตัว Opex นะครับ ตัวค่าใช้จ่ายดำเนินงานเนี่ยกระโดดไปค่อนข้างเยอะไปอยู่ที่ 8.9 พันล้าน จะสังเกตคือเป็นตัวเลขที่สูงมากๆนะครับ เราคาดการณ์แค่ประมาณ 5-6 พันล้านเนี่ย ก็ถือว่าเป็นตัวที่กระโดดมากที่สุด แล้วก็เป็นอะไรที่ทำให้ off ไป หลักๆเนี่ย Opex มาจากอะไร มาจาก IT นะครับ ค่าใช้จ่าย IT เนี่ยเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายประจำปีต่างๆ รวมถึงเรื่องของการตลาดที่บวกเข้ามาด้วย แต่ว่าคนอาจจะ concern เรื่องของ IT อย่างไรก็ตามช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีประเด็นเรื่องว่าธนาคารแห่งประเทศไทยก็โฟกัสตรงนี้เหมือนกันว่าการทำ IT เนี่ยจำเป็นจะต้องให้ไม่มีแบบเรียกว่าไม่มี System down แอปต้องไม่มีพลาด ไม่มีหยุด ไม่มีชะงักอะไรแบบนี้ก็เลยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มีการลงทุนตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวการลงทุน FVPTL TPL เนี่ยก็เป็นติดลบนะครับ จากที่เราคาดว่าจะบวกประมาณ 600 กว่าล้าน อันนี้ก็เลยทำให้ off ไปพอสมควร อันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือการลงทุนในประเทศต่างๆนะครับ ก็มันเรียกว่าเป็นตัวเลขที่ติดลบออกมานะครับ <coughs> NIM เองยังขยายตัวอย่างที่เคยคุยกันว่า <coughs> เป็นช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ย NIM เองก็ยังเป็นบวกนะครับประมาณ 3.13% ก็ถือว่าขยายตัวได้ดีตามคาดนะครับ แต่ว่าเงินกู้เนี่ยมันก็มีตัวพอร์ตเงินกู้มันลดลงประมาณเกือบๆ 2% Q on Q เนี่ย ตัว corporate หรือว่าบริษัทต่างๆเนี่ยยังค่อนข้างโอเค แต่หลักๆที่เริ่มเห็น ลดลงมาก็จะเป็นพวก SME นะครับนี่ก็เลยเป็นประเด็นหนึ่งเหมือนกันว่าเศรษฐกิจไทยที่เริ่มชะลอตัวเนี่ยก็ทำให้ SME เริ่มแย่ลงแล้วก็การปล่อยกู้ของแบงก์มันเข้มงวดขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็อาจจะเป็นรายละเอียดที่ต้องติดตามต่อนะครับ NPL ก็ค่อนข้างโอเคไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับแล้วก็ภาพรวมจริงๆมันยังดูค่อนข้างโอเคแล้วก็ต้องยอมรับว่า BBL ก็ยังเป็นแบงก์ที่เราชอบที่สุดอยู่แต่ว่าการที่ออกมาแบบนี้เนี่ยมันเป็นค่าใช้จ่ายเรื่องพิเศษเรื่อง IT เรื่องอะไรที่เป็น extra เข้ามาเนี่ยก็ยังตอบได้ยากมากว่ามันจะ maintain ต่อไปในปีนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าก็เราก็คาดหวังว่ามันก็คงไม่น่าจะเป็นระดับสูงแบบนี้ต่อไปในปีนี้ก็มีโอกาสที่งบในไตรมาส 1ก็น่าจะพลิกกลับขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่ามีการลดดอกเบี้ยมีอะไรต่างๆเนี่ยเราก็มองว่า BBL ก็เป็นหุ้นที่มันค่อนข้าง safe ที่สุดละในกลุ่มแบงค์นะครับก็ถือว่ายังเป็นตัวที่เรายังแนะนำซื้อนะครับก็ยังเป็นเรียกว่ายังเป็น top pick อยู่ถึงแม้ว่าไตรมาส 4 จะออกมา ต่ำกว่าที่เราคาดก็ตามนะครับแต่ก็อย่างที่เคยเรียนมาตลอดแบงก์เองก็เป็นลักษณะของ neutral นะครับก็แนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมายที่195 บาทนะครับ อีกตัวที่ออกงบมาเมื่อวานก็จะเป็น BAY นะครับ BAY นี่อาจจะมีรายละเอียดค่อนข้างน้อยต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่าอาจจะต้องรอเรื่องของการประชุม ผู้ถือตัว analyst meeting ของบริษัทก่อนอาจจะเป็นช่วงวันนี้หรือวันจันทร์นะครับก็แต่ว่ากำไรออกมาเนี่ย 7.7 พันล้านก็ถือว่าลดลง 5% Q on Q แล้วก็แต่ว่าตัวเลขเนี่ยมันจะมีผสมผสานหลายส่วนมากเลยซึ่งทำให้ เราอาจจะเบรกออกมาเนี่ยค่อนข้างยากในช่วงนี้ต้องรอรายละเอียดจากบริษัทก่อนนะครับแต่ว่ามีแค่ทราบว่ามีการรวมธุรกิจของอินโดเข้ามาแล้วเนี่ยก็ทำให้ตัวแต่ละบรรทัดเนี่ยมันเลยเบรกไม่ได้ว่าประเทศไทยเนี่ยภาพรวมดูว่าดีหรือไม่ดียังไงนะครับขอรออีกสักนิดนึงแต่ยังไงก็ตามก็จะเป็นในเรื่องของ Outlook เนี่ยปี 2024 เนี่ย ตัว BAY เนี่ยเขาจะไปเจาะอาเซียนมากขึ้นนะครับแล้วก็มันจะมีทั้งสาขามีแบงค์ที่กัมพูชามี leasing ในลาวมี finance ในเวียดนามแล้วก็มีตัว Home Credit ในฟิลิปปินส์แล้วก็อินโดจะเห็นว่าเขากระจายไปหลายประเทศมากเลยนะครับซึ่งตรงนี้มันจะเป็นส่วนเล็กๆอยู่มันก็แค่ประมาณสัก 5% ของพอร์ตของเขาแค่นั้นเองแต่ว่าก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีว่าเราจะเริ่มเห็นในปีนี้เป็นต้นไปเนี่ย BAY เริ่มเจาะตลาดไปนอกประเทศมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เลยมองว่า เราต้องอาจจะต้องรอดูนิดนึงว่าพวกนี้มันจะไปได้ดีขนาดไหนแต่ว่าก็น่าสนใจที่จะติดตามต่อว่ามันจะช่วย BAY ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับตัวนี้เราแนะนำแค่ถือนะครับก็ target price อยู่ที่31บาทก็อาจจะต้องรอรายละเอียดต่างๆออกมาก่อนว่าเป็นยังไงแล้วอาจจะมาคุยเรื่องของ ตัว งบหรือว่าตัว target price กันอีกทีนะครับงบแบงค์ที่เหลือเนี่ยจะออกวันนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ยังไงก็ตามเดี๋ยววันจันทร์อาจจะมาอัปเดตในเรื่องของงบแบงค์ที่เหลือแต่ว่าวันอังคารเนี่ยก็บอกไว้เลยนะครับว่าคุณฟลุกเนี่ยที่ดูแบงค์เนี่ยเขาก็จะมาเล่ารายละเอียดแล้วก็ เรียกว่าปอกเปลือกงบแบงค์กันเต็มที่เลยในวันอังคารนะครับก็ไงติดตามรายการเราต่อไปด้วยนะครับ